กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHANIN Amulet Channel กับการรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันและความงดงามของพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมสาระดีๆการรีวิวพระเครื่องใน อี พี นี้ อย่าลืมที่จะสนับสนุนช่องของเรานะครับด้วยการกดไลค์แน่นๆนะครับ รวมไปถึงแชร์คลิปนี้ไปให้ คนรู้จักนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยได้รับชมกันนะครับ รวมไปถึง อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจหาพระสวยๆ พระดีๆ ยอดนิยมมารีวิว ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับก็เกริ่นกันไปพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ โอ้โห เลข อี พี แบบ โคตรสวยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่จะนำมารีวิวในวันนี้ก็ เป็นวัตถุมงคลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ โอ้โห ช่างเป็นความมงคล เป็นความบังเอิญอย่างแท้จริงนะครับ ก็เป็น วัตถุมงคลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า พอดีครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้ อี พี นี้อยู่ก็ได้รับความเป็นมงคลแบ่งๆกันไปนะครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับ วัตถุมงคลที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะครับ ก็คือ เหรียญทรงผนวชรุ่นแรก ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองแดงบล็อกนิยมเจดีย์เต็ม วัดบวรนิเวศวิหารนั่นเองนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ รวบรวมข้อมูลมาก็ถือว่าตรงกันเกือบทุกแหล่งนะครับ ทางวัดบวรนิเวศวิหารได้มีการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับ จาก ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ขอจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ เหรียญทรงผนวชนะครับ รวมไปถึงพระบูชานะครับ พระบูชาภปร นะครับ ขึ้นมาในวาระมหามงคลนะครับ ที่ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านได้ทรงออกผนวชนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่ในปีนั้นก็ไม่ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับ แล้วก็ทาง วัดนะครับ ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างขึ้นนะครับ เนื่องในปี สองพันห้าร้อยแปด นั้นนะครับ พระองค์ได้มีการ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สี่ อย่างนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็เหมือนเป็นจาตุรงคธรรม อะไรสักอย่างนะครับ ผมจำจำคำศัพท์พระคำราชศัพท์ได้ไม่แม่นนะครับ ก็เป็นพระราชกรณียกิจ สี่ อย่างสำคัญที่ในหลวงท่านจะต้องปฏิบัติในปีนั้นนะครับ ทางวัดจึง ได้ถือโอกาสถือว่าโอกาสสำคัญนี้นะครับ จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานั่นเองนะครับ สำหรับจำนวนการจัดสร้างนะครับ ต้องแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับว่า ทางเอกสารเนี่ยไม่มีชัดเจนนะครับว่า จำนวนการจัดสร้างนั้น แต่ละเนื้อมีทั้งหมดกี่เหรียญ นะครับ ข้อมูลหลายๆแห่งก็ตรงกันนะครับ เกี่ยวกับจำนวนการจัดสร้างนะครับ ไม่มีการระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่มีการ ทราบถึงจำนวนเนื้อนะครับที่สร้างออกมานะครับ ก็จะมีด้วยกัน ห้า เนื้อนะครับ ไล่จากบนสุดก็คือ เนื้อทองคำนะครับ ถัดลงมาก็เป็นเนื้อเงิน ถัดลงมาก็เป็นเนื้อทองแดง เนื้ออัลปาก้า แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็ผมเรียงลำดับจากเนื้อสูงสุดลงมาล่างสุด แล้วก็ เรียงลำดับค่านิยมสูงสุดลงมาล่างสุดนะครับ หลายๆท่านอาจจะ งงว่าเอ๊ะทำไม เนื้อทองแดงแพงกว่าเนื้ออัลปาก้านะครับ ทั้งที่ปกตินะครับ ถ้าเป็นวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆเนี่ย เนื้ออัลปาก้าจะแพงกว่าเนื้อทองแดง ซึ่งก็ที่มานะครับจากได้ฟังจากพี่ๆน้องๆในวงการพระเครื่องก็คือเนื้อทองแดงเนี่ยจะมี การพบเจอน้อยกว่านะครับ ก็คือหมายความว่าอาจจะมีการสร้างน้อยกว่า ก็ในส่วนของเนื้อทองแดงก็ หายากนั่นเองนะครับ ทำให้ราคาแพงกว่าสูงกว่าเนื้ออัลปาก้า สำหรับเหรียญที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เป็น เหรียญที่เป็นบล็อกนิยม นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีการแบ่งเป็นสองพิมพ์สองบล็อกใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือให้สังเกตที่บริเวณ เจดีย์ด้านหลังนะครับ ฐานเจดีย์ด้านหลัง ซึ่งบล็อกหรือว่าพิมพ์ที่แบ่งกันออกมาเป็นสองบล็อกก็คือบล็อกแรกนะครับเป็นบล็อกธรรมดาคือบล็อก เจดีย์ไม่เต็มนะครับ แล้วก็บล็อกที่สองเป็นบล็อกนิยมนะครับ เจดีย์เต็ม ซึ่งเราจะไป ชมกันนะครับใน part ของความงดงามของพุทธศิลป์นะครับ เราก็จะได้เห็นว่า เราจะสังเกตว่าเป็นบล็อกไหนยังไงตรงไหนนะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มศึกษาสะสมเนี่ยก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะสังเกตยากนะครับ รวมถึงเราก็จะชี้นะครับจุดสังเกตนะครับ ความแท้ความเก๊ของเหรียญนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไป ศึกษานะครับ ก่อนที่จะเช่าหานะครับ สามารถเปิดย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้นะครับ หากต้องการที่จะเช่า เหรียญทรงผนวชรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ เอาละครับ ต่อไปนะ เราดูความงดงามของพุทธศิลป์ในภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูความงามพุทธศิลป์นะครับ ผมขอแจ้งในส่วนของ ค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆสภาพสวย นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงบล็อกนิยมนะครับ แล้วก็ถ้ามีเว้าหน้าหรือเว้าหลังด้วยเนี่ย ก็จะมีค่าเช่าหาค่านิยมการเช่าหาอยู่ที่หลักแสนแสนต้นนะครับ คือง่ายๆคือต้องมี หนึ่งแสน บาทอัพนั่นเองนะครับ ถ้าสภาพสวยๆเนี่ย นะเหรียญเปล่าๆนะครับ ต้องมี หนึ่งแสน กว่าหรือเกือบ สองแสน นะครับ ถ้าสภาพเหรียญสวยๆนะ ถ้าเป็นบล็อกนิยม เจ ดี เต็มอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเว้าหน้าเว้าหลังแบบเหรียญนี้นะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บวกลบนะครับ เหรียญเปล่าๆนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ เอาละครับ เราไปดูภาพรวมกันนิดนึงนะครับ โอ้ ต้องบอกว่า แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านอย่างนี้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เหรียญนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปิดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของตัวจริงท่านก็มาเจอแล้วนะครับ ก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ ก็ ท่านก็มาขอบูชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเรามาดูด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นทรงกลม นะครับ คล้ายๆกับเหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ในพระอิริยาบถ ขณะ นั่งนะครับ ในพระอิริยาบถนั่งคล้ายๆกับนั่ง คล้ายๆกับกึ่งนั่งสมาธินะครับ นั่งสำรวมในพระอิริยาบถของ อ่าการ ที่พระองค์ทรงผนวชนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถหา พระบรมฉายาลักษณ์ตรงนี้ดูได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตในข้อมูลเนี่ยลอง search ดูได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผลงานของกองกษาปณ์เนี่ยแกะพิมพ์ออกมาได้คมชัดนะครับ รวมไปถึงใบหน้าของพระองค์ท่านนี่ก็ เหมือนพระองค์จริงมากๆนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีตัวอักษรว่าทรงผนวชนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็น สองสี่เก้าเก้านะครับ หมายเลขพศที่พระองค์ท่าน ทรงผนวชนะครับ ที่วัดบวรนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระประมาภิไธยนะครับ เป็นเหมือนลายเซ็นนะครับ ผมก็จะไม่ใช้ราชาศัพท์ทั้งหมดนะครับ เป็นลายเซ็นของพระองค์ท่านนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าภูมิพลนะครับ นะผมก็จะพยายามยังยังไม่เอียงให้ดูนะมากเท่าไหร่นะครับ จะให้ดู คร่าวๆก่อนนั่นเองนะครับ นี่นะฮะผิวไฟยังคงมีนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้องดูอีกที นะ เหรียญนี้ก็นะครับกรอบทองสวยๆหนาๆตีเกลียวเชือกสองเส้นยกซุ้มหัวสิงนะครับ ห่วงทองตอกเปอร์เซ็นต์งานมือล้านทองนะครับโอ้สวยๆเลย อ่าด้านหลังนะครับนี่นะครับก็จะเป็น อ่าเป็นเจดีย์ของวัดบวรนะครับ จุดที่สังเกตที่ผมบอกว่าบล็อกเจดีย์เต็มบล็อกเจดีย์ไม่เต็มสังเกตตรงนี้ครับ ฐานล่าง ชั้นเจดีย์สองชั้นตรงด้านล่างสุดนะครับถ้ามีแบบนี้เรียกว่าบล็อกนิยมเจดีย์เต็ม นะครับแต่ถ้าเหรียญที่ไม่มีเนี่ย ก็จะเรียกว่าบล็อกธรรมดานะครับเจดีย์ไม่เต็มนะครับไม่มี ฐานเจดีย์สองชั้นตรงนี้นะครับ นี่ครับตัวอักษรก็จะเป็นอ่า นี่นะครับใน อ่า เสด็จสมโภชนะครับ เสด็จสมโภช พระเจดีย์นะครับพระเจดีย์ทอง บวรนิเวศนะครับยี่สิบแปดสิงห์ สองห้าศูนย์แปดนะครับเดี๋ยวเราลงกล้องไปดูอีกทีนะผมก็ นะครับดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นข้างล่างก็จะเป็น ในมงคลสมัยนะครับพระชนมายุ เสมอสมโภชนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย น่าอ่านยากพอสมควรครับเดี๋ยวเราจะลงกล้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับแล้วก็ได้บอก เอฟ ซี แล้วก็มือใหม่ทุกท่านแล้วนะครับวิธีสังเกตว่าเป็นบล็อก เจ ดี เต็มหรือไม่ เจ ดี เต็มนะครับให้ดูบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ฐานล่างสุดของ เจ ดี นะครับนี่ก็เหรียญนี้ก็เป็นบล็อก เจ ดี เต็มนะครับ อ่ะต่อไปเราลงกล้องกันนิดนึงนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ว่าหวังว่ากล้องจะโฟกัสนะครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวอักษรด้านบนทรงผนวชนะ อู้ เหรียญเดิมๆนะครับ เดิมๆผิวแบบเดิมๆหิ่งๆเลยนะฮะ ทรงผนวช สองสี่เก้าเก้า นะครับ นั่นคือปีที่พระองค์ทรงผนวชจริงๆนะครับ แล้วก็นี่ โอ้ รายละเอียดพระพักตร์นี่ยังคมชัดนะครับ มีครบเลยนะครับ แว่นตา จมูกนะครับ ปากหรือว่าพระเนตรอะไรต่างๆนะครับ ยังคมชัดนี่นะครับ กระแสเหรียญนะครับ ขอบๆที่เป็นรัศมีสีแดงๆเนี่ย เดิมๆคมชัดมากนะครับ สวยงามมาก แล้วก็บริเวณใต้หู หูขวาของพระองค์ท่านนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นเส้นขีดๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้จดจำให้ดีนะครับ เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญแท้นะครับ ก็จะมีเส้นคมๆวิ่งนะครับ เป็นเหมือนกับว่านะครับ เป็นเส้นตั้งๆเฉียงๆนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้นะครับ ริ้วจีวรนี่คมชัดมากนะครับ ผมพยายามหามุมที่มันนะมุมนี้น่าจะได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับบริเวณฐานของพระองค์ท่านนะครับ บริเวณฐานด้านล่างเนี่ย ก็จะคมๆยกตัวสูงขึ้นมาคมๆแบบนี้นะครับ ชัดๆนะครับ บริเวณฐานสังคตินะครับ บริเวณหัวเข่าซ้ายท่านเนี่ยนะครับ นี่นะครับ โอ้ พระเป็นธรรมชาติแท้ดูง่ายครับ ดูนะครับ ผิวที่มันเป็นตามขอบตามซอกนะครับ ตัวอักษรหรือว่ารอบๆพระองค์ท่านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกระแสทองแดงนะครับ นะ เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ย เขาเรียกว่าผิวไฟตามซอกเนี่ยนะครับ สาดเป็นรัศมีออกมาเนี่ย แท้ดูง่ายมากนะครับ เดิมด้วยนะครับ นะ จุดสังเกตก็ไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ก็จุดสังเกตมีไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะต้องดูตัวตัดรวมถึงธรรมชาติของตัวเหรียญนะครับ นี่นะครับ บริเวณใกล้ๆสันขอบเหรียญก็จะมีเส้นกระแสเหรียญปั๊มออกเป็นรัศมีนะครับ จากจุดศูนย์กลางไปยังขอบเหรียญนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ ยิ่งเป็นกองกระสาบจัดทำเนี่ย ก็มีความคมชัดชัดเจนมากนะครับ อ่า ต่อไปพลิกไปดูด้านหลังนะฮะ จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูบริเวณองค์เจดีย์นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นเส้นขีดนะครับ เฉียงๆจากบนขวาลงล่างซ้ายเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นขีดคมๆชัดๆเต็มเลยตั้งแต่องค์เจดีย์เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นขีดๆเพียบเลยนะครับ นี่เป็นจุดสังเกตแรก แล้วก็จุดสังเกตหนึ่งคำว่าชอช้าง คำว่าพระชนมายุนะฮะ หางชอช้างเนี่ยจะปีนนะครับ ขึ้นไปข้างบนฐานเจดีย์ฐานที่สองนะครับ จากล่างสุดนะ โอ้ย เลี่ยมมาก็อย่างนี้นะครับ จะรีวิวยากนิดนึงนะฮะ นะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่นะครับตัวหางชอช้างมันจะคมๆแหลมๆ ทะลุขึ้นไปบนฐานเจดีย์นะครับ นะเดี๋ยวผมลองเพิ่มแสงนิดนึง อ่าน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จัดโฟกัสกันใหม่ นะครับ นะจุดที่ว่านะครับจุดนี้นะครับจุดแรกนะครับ รอยขีดบนองค์เจดีย์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเอียงมุมที่มัน เจอนี่นะครับรอยขีด เฉียงซ้ายล่างขึ้นขวาบนนะครับ เต็มๆเลยนะครับตรงขอบขวาของเจดีย์นะครับองค์เจดีย์ จุดที่สองหางชอช้างนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เหรียญนี้เป็นบล็อกเจดีย์เต็มนะครับ ฐานเจดีย์สองชั้นล่างสุดนี่จะเติมเต็มขึ้นมานะครับ ก็ชิดกับ ตัวอักษรนะครับ หน้ากล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยวันนี้นะครับยิ่ง พระก็เลี่ยมมาด้วยนะฮะ ดูยากเลยนะฮะต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะ นะเออวันนี้กล้องเนี่ยนะขอจัดโฟกัสดีๆนิดนึงนะครับ อ่ะ นะครับก็ดูต่อนะครับ นี่ครับรายละเอียดนะครับ ตัวยอดเจดีย์นะครับนี่นะครับให้ดูนะ เส้นจะต้องเป็นเส้นขีดแนวขวางนะครับจะไม่เฉียงไม่อะไรนะครับจะเป็นแนวขวาง นะแล้วก็เสา ระหว่างยอดเจดีย์กับองค์เจดีย์เนี่ยจะมีอยู่ ห้านะครับห้าขีดคมๆสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขีดเล็กๆแซมตรงขวาสุดนะครับ นี่ครับให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็ดูกระแสเหรียญนะฮะ นี่นะครับกระแสเหรียญตรงขอบเหรียญเนี่ย เป็นเส้นรัศมีสาดออกไปตรงสันขอบเหรียญนะครับ แท้ดูง่ายมากนะครับนี่คือธรรมชาตินะครับ นะมีผิวไฟมีอะไรให้ดูนะครับนี่ครับ นะสภาพการแกะพิมพ์แรงต่างปั๊มออกมาได้คมชัดมากนะครับ ขอบเจดีย์อะไรเนี่ยตั้งเป็นสันอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ คมชัดนะครับดูง่ายตัวอักษรเนี่ย ตั้งขึ้นมานะครับจะเป็นฟอนต์แบนๆก็จริงนะครับไม่ใช่เป็นแท่งกลมนะเป็นแบนๆแต่ว่าก็จะตั้งเป็นสันฉากขึ้นมานี่นะครับตัวอักษรแต่ละตัว นะอ่ะลงกล้องมันจะดูยากนิดนึงนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี จริงๆ ผมว่าดูแบบนี้ดีกว่านะครับดูแบบนี้จะง่ายกว่า นี่นะครับผิวไฟมีนะครับดูนะครับ รอบๆเหรียญเนี่ย ผิวไฟขึ้นเต็มนะครับ นะยินดีกับท่านเจ้าของใหม่ด้วยนะครับสภาพเดิมๆมากนะครับ ไม่ถึงกับแดงแปรดนะครับ ก็ยังมีแบบ เดิมๆไม่เห็นนะครับ ผิวไม่แบบเช็ดไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วอะไรมาใหม่นะครับ นี่นะฮะด้านหลัง ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ผิวไฟมีตามซอกตามองค์ ในหลวงรเก้านะครับ ตามตัวอักษร ลายพระหัตถ์เนี่ยนะครับ มีแบบรอยเป็นทองแดงเป็นแบบ ผิวไฟทองแดงนะครับ มีให้เห็นเต็มเหรียญนะครับ มันก็เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะฮะ อ่ะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญทรงผนวชรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะครับ อย่างที่บอกจุดสังเกตต่างๆเนี่ยก็ สามารถย้อนกลับมาดูในคลิปได้นะครับ ว่าจุดสังเกต มีตรงไหนบ้างนะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ยัง ไม่ได้ลงรายละเอียดไปถึงตัวตัด ลงรายละเอียดไปถึงตรงหูเหรียญนะครับ รอยเว้าหน้ารอยเว้าหลังเนี่ย ซึ่ง เหรียญที่มีเว้าหน้าเว้าหลังนะครับ แล้วก็เป็น เจ ดี เต็มก็จะเป็นเหมือนกับบล็อกท็อปสุดนะครับ ราคาเช่าหาจะแพงสุดนะครับ ถ้าสภาพสวยเท่าๆกัน ซึ่งหากมีโอกาสได้นำเหรียญเปล่าๆมานะครับ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นเว้าหน้าหรือเว้าหลังนะครับ อะไรลักษณะนี้นะครับ ผมจะนำมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ เหรียญนี้มันเลี่ยมมาเรียบร้อยนะครับ ส่องยังไงก็ไม่เห็นนะครับ ก็ไม่อยากจะชี้ให้ เอฟ ซี หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาเนี่ยได้ชม เพราะว่ามันมองไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะพูดเป็น ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ไว้วันหลังเราจะนำมารีวิวกันนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เหรียญทรงผนวชรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองแดง บล็อกนิยม เจ ดี เต็ม วัดบวรนิเวศวิหารนั่นเองนะครับ เอาละครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ด้วยการกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ หากใครต้องการบูชาวัตถุมงคลชนิดไหนนะครับ รุ่นไหน อี พี ไหนที่ยังไม่มีการปิดนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์มาตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ของเราตามลิงก์ที่อยู่ใน description ได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ